วัดเป็นบุญเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา สมเป็นศาลาและพักพึ่งใจ
ครับตรงนี้เป็นทางเข้าวัดป่าญาณรังษีบ้านห้วยไคร้ตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับ เอ่อปากทางวัดเนี่ย จะมี สิงห์ศิลปะล้านนาอยู่ สองข้างนะครับตรงตรงทางเข้าแล้วก็ติดถนน สาย จุนเชียงคำครับอยู่ทางฝั่งขวามือไปเชียงคำนะก็มาถึงตรงนี้ก็เข้าเขตบ้านห้วยไคร้ ตำบลทุ่งรวงทองอำเภอจุนจังหวัดพะเยาอยู่แล้วครับผม ครับตรงนี้เป็นทางแยกที่จะเข้าวัดป่าญาณรังษีนะฮะและจะมีป้ายบอกว่ามีลานสำหรับจอดรถยนต์และจอดรถจักรยาน นี่เป็นทางเข้าวัดป่าญาณรังษี ดูเป็นร่มครึ้มด้วยต้นไม้นานาชนิดนะดูเหมือนกับว่าข้างในนั่นจะจะเหมือนอย่างกับเป็นสำนักสงฆ์ธรรมดาทั่วไปแต่แท้ที่จริงแล้วติดตามมาสิครับด้านในนั้นมีอะไรที่น่าดูอีกเยอะแยะนะสวยงามแล้วสถานที่แห่งนี้ต่อไปคงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือไม่ก็อาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิง ศาสนาวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทางประเพณีวัฒนธรรมได้เป็นอย่างดีครับ เป็นวัดที่อยู่ในโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่ มีอยู่ใต้แผนปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาทางด้านสถานสาธารณูปการนะครับก็วัดแห่งนี้เนี่ยอยู่ ท่ามกลางแมกไม้ภูเขาเชิงเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะแล้วก็ดูแล้วว่าวัดแห่งนี้น่าจะเป็นวัดที่สวยงาม เหมาะสำหรับในการที่จะมาปฏิบัติธรรมเพราะว่าอยู่ท่ามกลางป่าเขาแล้วก็บรรยากาศสงบเงียบ มากๆนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างของการก่อสร้าง ซึ่งยังไม่แล้วเสร็จแต่ว่า ก็ใช้การได้นะครับก็ยังหวังว่าสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมอีกแห่งหนึ่งหรือว่าเป็นสถานที่สำหรับพัฒนาจิตใจ ให้กับ เด็กเยาวชนและพี่น้องประชาชนทั้งอำเภอจุนและใกล้เคียงได้เป็นอย่างดีอีกแบบหนึ่งครับ ครับนอกจากนี้แล้ว อยู่ในพื้นที่บริเวณที่เรียกว่าสวยงามนะรอบล้อมด้วยป่าเขาและด้านหลังก็ติดกับทางไร่นานะสวนเป็นบริเวณที่สวยงามมากๆเหมาะเหมาะยิ่งครับในการที่จะมาแสวงหาหรือมาปฏิบัติธรรมครับ ตรงนี้เป็นด้านหลังของ น่าจะเป็นกุฏินะและหรือไม่ก็เป็นที่พักผ่อน สำหรับ ชาวพุทธที่มาเที่ยวมาพักผ่อนนะเพราะมีเก้าอี้นั่งยาวนะแล้วก็มีเป็นเป็นเป็นที่สำหรับนั่งพักผ่อนเป็นอย่างดี ถัดลงไปนะด้านหลังก็ซึ่งเป็นสวนลำไยแล้วก็เป็นทุ่งนาสีเขียวอยู่ทางด้านหลังครับสวยงามครับบริเวณเป็นบริเวณที่สวยงามมากๆเลยครับ บริเวณชาน นะที่มองไปเห็น พระวิหารอยู่ทางด้านหลังตรงนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปรู้สึกจะเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ ตรงนี้อยู่ใต้ร่มเงาของต้นไม้ เย็นครับบริการเย็นมากๆตรงนี้นะอากาศเหมาะสำหรับที่จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันครับ ครับวัดป่าญาณรังสีนะครับก็ มีพระวิหารที่สวยงามนะ สองหลังติดกันด้านในเนี่ยจะประดิษฐานเป็นพระพุทธรูปหินเขียวนะครับผมผมไม่แน่ใจว่าหินเขียวนั้นจะเป็นเป็นมาจากพื้นที่ของตำบลห้วยยางขามหรือไม่แต่บังเอิญว่าวันนี้ที่เข้ามาเนี่ย ไม่ได้เจอท่านเจ้าอาวาสนะฮะแต่เจอแม่บ้านนะแม่บ้านซึ่งดูแลรักษาเกี่ยวกับความสะอาดเกี่ยวกับด้านอาหารด้านอะไรอยู่ด้านล่างก็คุยกันนิดหน่อยเรื่องเรื่องเรื่องสพเพเหระนะครับแต่วิหารหลังนี้สวยครับด้านบน นะด้านบน ท่านจะเห็นได้เลยว่า เป็น นกยูงนะครับเป็นรูปนกยูง สวยงามนะครับ นกยูงเนี่ยก็เป็นถ้าจะว่าไปแล้วก็มีส่วนผูกพันมีส่วนเกี่ยวข้องกับ พื้นที่อำเภอจุนนะครับมากทีเดียวเพราะอำเภอจุนเป็นอำเภอที่มีนกยูงพันธุ์ไทย มากที่สุดแล้วก็มีข่วงนกยูงซึ่งเป็นข่วงแรกของประเทศไทยก็ว่าได้อยู่ที่อำเภอจุนและขณะเดียวกันนั้นก็มีส่วนที่เกี่ยวพันกับเรื่องของลิลิตพระลอเป็นวรรณกรรมรักอันยิ่งใหญ่ นะครับโศกเศร้าด้วยครับ
วัดเป็นบุญเขตวิเศษสถาน เหมือนทิพย์วิมานของหมู่ประชา สะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ร่วมศรัทธา สมเป็นศาลาแหล่งพักพึ่งใจ เห็นพระประธานเนื้อแท่นธำรง เหมือนพุทธองค์เนื้ออ่อนอำไพ แผ่ธรรมจุนเจือโอบเอื้อรักพ้องปัดป้องปวงภัย ขอน้อม